อันนี้เราก็จะมา บรรจุ บรรจุถุง มันจะมีถุง หนึ่งกิโลก็สองกิโล สำหรับลูกค้าที่ซื้อไม่มาก ก็จะใช้ถุงเล็กๆอย่างเงี้ย ก็จะง่ายดีค่ะ ถุงละหนึ่งกิโล แล้วก็จะมีถุงละสองกิโลด้วย จุดถุงซีล เพื่อเก็บความชื้น ความชื้นน่าจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาอยู่ในถุงแบบนี้เขาก็จะอยู่ได้ตลอด ความชื้นไม่หายจุลินทรีย์ไม่ตายเขาก็จะมีคุณภาพ คุณภาพเขาก็จะไม่เปลี่ยน ก็ยังสวยอยู่ มูลไส้เดือนถ้าความถ้าถ้าเขาไม่โดนความร้อน จุลินทรีย์เขาไม่ตายเขาจะอยู่ในความชื้นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่หมดอายุง่ายค่ะ ปีสองปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ต้องเก็บความชื้นให้ได้ในถุงพลาสติก ที่ซีล อันนี้เราต้องซีล เขาจะงามเหมือนเหมือนเดิม ทีนี้ร่อนมาเดือนหนึ่งแล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิม เพราะว่ามูลเขาจะ ละเอียดมาก สวยมาก แล้วก็จะบรรจุถุง หนึ่งกิโลกับสองกิโล เผื่อลูกค้าที่ซื้อน้อย เพราะว่า กระสอบใหญ่ๆมันก็ สำหรับลูกค้าอีก กลุ่มหนึ่ง สวย ค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มบรรจุถุงไปก่อนนะคะ